ตอนนี้เราจะทำอะไรคะผักบุ้ง
วันนี้นะคะนี่ก็ห้องใหม่ของผักบุ้งค่ะแล้วก็เลยมีแม่ก็เลยสั่งพัสดุเตรียมมาเพื่อห้องใหม่
อ่าเราแกะดูซิมีอะไรบ้าง
อันนี้ แกะกันนะคะ
อะไรเอ่ย
ต้องระวังนะ นะคะ
นะคะ
ใช่ เออเออหนักเหมือนกันนะเนี่ย
โอเค อันนี้คือชั้นไว้ของในห้องน้ำค่ะผิดอัน ใส่ใส่ที่เดิมก่อนค่ะใส่ที่เดิมลงไว้ข้างล่างเลย
อุ๊บซี ยังผิดอ่าน
ผิดอันค่ะอันนี้ผิดอัน อันนี้อะไรเอ่ยแกะ
มาระวังแตกด้วยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
มา
อ่า
อ๋อ
อะไรม่วงๆคืออะไร
ม่วงไฟแน่นอนเลยไม่ใช่ <gasps> เป็น
อะไรคะเธอ
อยากได้มาก อยากได้
อยากได้ทุกอย่างเลยเธอ
แม่เอาเป็นพิมพ์อันนั้นไปสีดำๆโอ้
ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูอันเก่าของผักบุ้ง
โอ้ยบุ้งอยากได้บุ้งขอนะบุ้งขอเลย ใช้ด้วยกันแต่บุ้งขอเป็นคนใช้ก่อน
นี่มีคนยึดของแม่แล้วหนึ่ง
ไม่ของบุ้งไปแล้ว
อ่ะตอนนี้ผักบุ้งได้คอมพิวเตอร์มาเรียบร้อยนะทุกคน
เปิดคอมติงติง่
อาติ๊งติงนี่นะโต๊ะทำงานของคุณผัก
ทุกคนเราไปอ่านในข้อมือแล้วเขาบอก
ข้อมือ
คนเราไปอ่านในข้อมือละ
คู่คู่มือแล้วให้กด เอส แอล
เราจะเปิดไฟกด เอส แอล หลังจากที่เราแบบทะเลาะกันตั้งนานไหนตรงไหนคะอ่ะสามสอง
เอส แอล
เอส แอล คือโอ้โห
ของบุ้งคนเดียว
อะไรคะ
แม่ไปปิดไฟให้หน่อย
ทุกคนมีคนโอเวอร์แบบโอ้โห
โอเวอร์อะไรฮะ ฉันเล่นเกมได้แบบตอนกลางคืนเล่นเองเลยแบบแม่แม่
นี่นะ เสียสายตานะบุ้งอย่างเงี้ยสายตาแบบ
แต่แม่ดูสิ ขอถ่ายรูปไว้ก่อนได้ไหม
เออทำให้สายตาเธอสั้นเด้อ
ถ่ายรูปไว้ก่อนได้ไหม อยากถ่ายรูปไว้ก่อนนะ
ดูดิ
ยิงเกมกันว้าว มันเลย
เท่มากเลย
ปาร์ตี้เตเร
ชอบไหม
เรไม่เคยเห็นเลยนะ
ไปเราจะไปชิ้นต่อไปแล้วเธอ
เฮ้ เอานะทุกคน โอ้
ก่อสร้างอะไรเนี่ย
ก่อสร้าง
สร้างบ้านมิมิอีกแล้ว
อันนี้ต้องได้ประกอบ
ประกอบอีกแล้วอ่ะประกอบทั้งวันเลยอ่ะ
อันนี้มีคนร้องไห้แล้วนะทุกคน เหนื่อยมากแบบจัดห้องทำประกอบอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง
ประกอบอีกแล้วอ่ะประกอบอะไรอีกอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวแม่ทำให้เอาแกอันอื่นก่อนเดี๋ยวแม่ทำให้อันเนี้ย
นี่เหรอ
ลิ้นชักอ่ะเสียบตรงนี้มา อ่า
อันนี้ฝั่งนี้ไม่ได้เข้า
โอเค ง่ายยัง โอเคยังนี่
เก็บเอกสาร
ดีไหมเลิศไหม
แล้วแล้วพอพัดลมมา <laughs>
อะไรของเธอ
ชิ้นต่อไป กล่องสุดท้ายก็คือแทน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 แท
จะดีใจหรือจะเสียใจ
น
อะไรอ่ะ
ฟลาวเวอร์ <laughs> เพื่อนหนู
อ๋อชั้นเก็บของ
<laughs> เพื่อนหนูเองค่ะฟลาวเวอร์
ชั้นเก็บของก็ต้องประกอบดีๆ
ว้าว
นี่นะทุกคนดูหัวผักบุ้งยุ่งแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็คือทำจนยุ่งอ่ะนี่
โอ้
แต่งลิ้นชักอัน
ทำจนยุ่งแต่ในภาพนี้แม่เป็นคนทำนะ
อันนี้ของ นี่ของ อันนี้ของบุ้ง
เอาสองชั้นของผักบุ้งหมดแหละอันเนี้ยเวลาใช้นี่เมื่อกี้เรากลับด้านใช่ไหม
โอเค โว้ย
ขอให้เรียบร้อยอย่างนี้ตลอดไปนะคะ
สกรรมพอ
แม่ว่าลิ้นชักอย่างนี้มันเกะกะออกเลยลูกเดี๋ยวแม่ไปใส่ในห้องครัวดีกว่า
เอาใส่ซอส
อันนี้คือที่ทำความสะอาดโต๊ะของเธอนะ
นี่
เอาไปไว้ข้างล่างเลยลูกเออโอเคโอเคไหม
โอเคค่ะ แล้วก็
พอโอเคกับห้องนอนเธอไหม
พอจะเล่นคีย์บอร์ดก็ นี้แล้วก็ ถอยไม่ออก
ไปไม่ออกเหรอ
ไม่มาเรายังไม่ได้เสียบ
อ๋อ
นี่นะคะ ก็สกินถ้าเสร็จแล้วเราต้องเก็บที่เดิม
อือหือ
ถ้าโต๊ะสกปรกหยิบมา
ทำยังไงคะ
เปิดออกมา เปิดไม้กวาดจิ๋วที่แม่ซื้อให้เป็นมินิมอล กวาดเลย
ใช่ไหม
ใช่นี่กวาด
นี่คือห้องนอนของผักบุ้งนะคะ
กวาดแล้วก็เก็บ เก็บอย่างนี้นะ
ข้างบน
เทใส่ถังขยะ เก็บนะ เสร็จแล้วก็ สมมติสมมุตินะ ของเล่น ของเล่น ปิด
โตแล้วยังมีของเล่นอยู่เหรอเธอ
มีสิน่ารัก อันนี้วาง
เราทิ้งของในถังขยะนะคะ
อันนี้วางไว้ตรงนี้ใช่ไหมแม่
โอเคน่ารักไหมกระต่าย
น่ารักแต่แม่ดูกระต่ายนะ แมว แมว นี่ อันนี้ก็จะมีอีกอัน
กระต่ายหน้าดำนะแอบไปเล่นข้างล่างมา
ต่ายแอบเดิน
แล้วมีกระตุกตาญี่ปุ่น
มีมีอันนี้ด้วยนะ อะไรนะ
แฟนป๊อปอาย
ใช่ ชื่อ
โอลิฟ
อันนี้ชื่อ ชื่ออะไร
ภาคบุงโก
ไม่เอา ชื่อไม่เอา ชื่อ นิเกโตะ นิเกโตะได้
นี่มันชื่อแม่
เนเก เนเกโตะ ได้ไหม
โอเคอะ
เนเกโตะ
เก็บห้องเรียบร้อยถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ปันนี่